กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคน กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนเป็นหนึ่งในสามสิบหกกลยุทธ์ ในสามก๊กซึ่งหมายถึงใช้มือคนอื่นกำจัดศัตรูของเราโดยไม่ต้องลงมือเองให้เปลืองแรงหรือเสี่ยงอันตราย แนวคิดหลัก ยืมอำนาจผู้อื่นเพื่อกำจัดศัตรูของเราโดยที่ตนเองไม่ต้องเปลืองตัว ตัวอย่างจากสามก๊ก ตัวอย่างที่หนึ่งซุนกวนยืมมือเล่าปี่ต้านโจโฉ เหตุการณ์ซุนกวนไม่สามารถรับมือกับโจโฉที่กำลังบุกลงใต้ได้เพียงลำพัง จึงจับมือกับเล่าปี่จัดตั้งพันธมิตรเพื่อต่อกรกับโจโฉนยศึกผาแดง ผลลัพธ์ซุนกวนสามารถถ่วงเวลาโจโฉและลดอำนาจของเล่าปี่ไปในตัวโดยไม่ต้องรบอย่างโดดเดี่ยว วิเคราะห์ซุนกวนใช้เล่าปี่เป็นดาบฟาดฟันโจโฉขณะเดียวกันยังรักษาอำนาจตนเองไว้ได้ ตัวอย่างที่สองเล่าปี่ใช้จิวยี่ขัดขาโจโฉ เหตุการณ์หลังศึกผาแดงเล่าปี่รู้ว่าไม่สามารถสู้กับทั้งจิวยี่และโจโฉได้ในเวลาเดียวกัน จึงทำทีว่าร่วมมือกับจิวยี่แต่ในใจหวังให้จิวยี่จัดการโจโฉให้ก่อน ผลลัพธ์เล่าปี่ขยายอำนาจในเสฉวนได้ในภายหลังขณะที่จิวยี่เจ็บป่วยและตายเพราะแผนของขงเบ้ง วิเคราะห์เป็นการใช้กลยุทธ์แบบแฝงยืมมือพันธมิตรสลายศัตรูแล้วค่อยเดินแผนของตน ตัวอย่างที่สามขงเบ้งยุให้ศัตรูสังหารกันเอง เหตุการณ์ตอนศึกเหนือขงเบ้งใช้แผนให้แม่ทัพของวุยก๊กสองคนสุมาอี้และจางโหม่เข้าใจผิดกัน จนเกิดการไม่ไว้วางใจและสังหารกันเอง วิเคราะห์ไม่ต้องใช้กำลังให้ศัตรูจัดการกันเองก็ถือเป็นการยืมดาบฆ่าคนได้ บทสรุปกลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนในแบบกลางกลางเชิงบวกที่เน้นมุมมองเชิงกลยุทธ์โดยไม่พาดพิงศีลธรรมรุนแรงแต่ยังรักษาจริยธรรมและความชัดเจนในวิธีคิดค่ะ ยืมดาบฆ่าคนเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ใช้ปัญญามากกว่าพละกำลังเน้นการใช้ทรัพยากรหรืออำนาจของผู้อื่นในการจัดการกับอุปสรรคหรือศัตรูโดยที่ตนเองไม่ต้องเผชิญหน้าตรง หัวใจของกลยุทธ์นี้คือการรู้จักอ่านสถานการณ์วางแผนอย่างสุขุมและใช้จังหวะอย่างชาญฉลาดผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องลงมือเองเสมอไปหากสามารถวางโครงสร้างหรือบริบทให้ผู้อื่นดำเนินการแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการอาศัยอำนาจของกฎหมายกระบวนการยุติธรรมหรือแม้แต่การจัดการความขัดแย้งผ่านกลไกทางสังคม ในมุมเชิงบวกกลยุทธ์นี้ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการหลอกใช้หรือทำลายเสมอไปแต่อาจเป็นการ มอบหมายให้ผู้มีอำนาจที่เหมาะสมจัดการปัญหาแทน ดึงพันธมิตรที่มีเป้าหมายสอดคล้องกันมาร่วมแก้สถานการณ์ ใช้แรงต้านจากระบบที่มีอยู่สร้างผลลัพธ์ที่ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรของตนเอง เมื่อใช้อย่างมีจริยธรรม ยืมดาบฆ่าคน จึงกลายเป็นเครื่องมือแห่งความชาญฉลาดการบริหารจัดการและการรักษาสมดุลแห่งอำนาจได้อย่างน่าประทับใจ